คืองี้คนดื่มเหล้า
ครับ
ลักษณะทางกายภาพมันย่อมรู้ได้หน้าแดงกลิ่นแอลกอฮอล์กิริยาท่าทางเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยการที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยผู้โดยสารก็รู้อยู่แล้วว่าคนขับเมา
อ่า ครับ ครับ อืม
รู้อยู่แล้วว่าการเมาแล้วขับเป็นความผิดตามกฎหมาย แล้วยังปล่อยให้เขาขับไปเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนให้เขากระทำความผิดหรือไม่
ครับ อ๋อโอเคใน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเทียบเคียงกฎหมายนี้ก็คือว่าถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าผู้โดยสารเนี่ยมีส่วนร่วมสนับสนุนดำเนินคดีผู้โดยสารด้วย
โอเค ครับ ฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่มีแต่เดิมอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เราจะเข้มงวดเอามาใช้อย่างจริงจัง
มีอยู่แล้ว หยิบมันมาใช้ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมระมัดระวังนะครับถ้าเกิดว่า ผู้ขับขี่ท่านใดนะครับมีอาการมึนเมาและท่านไปนั่งด้วย
ไม่ห้ามปราม
ไม่ห้ามปราม
ถือว่าสนับสนุน
ท่านมีความผิด
ใช่
โทษคืออะไรครับ
ก็สนับสนุนก็รับโทษ2 ใน 3ของผู้กระทำผิด
นะครับ
ตามกฎหมายอาญา
ครับนะฮะ กฎหมายอาญาว่าอย่างไรเนี่ยไปเปิดหาอ่านกันได้นะครับก็จะมีตั้งแต่ว่า
ครับ
มีอาการเมาแล้วขับนี่ก็ถือว่ามีความผิดแล้ว
ครับ
และขับไปชนคนอื่น
คืออย่างนี้เมาแล้วขับอยู่ในพรบจราจร นะครับมาตรา 43 วงเล็บ 2 ขับรถขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นจำคุกไม่เกิน1
ครับ
ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดผู้โดยสารซึ่งรับรู้อยู่แล้วว่าผู้ขับขี่กำลังกระทำความผิดไม่ห้ามว่ากล่าวตักเตือนสนับสนุนป.อาญากำหนดไว้ในมาตรา 83 ถึง 86 ในเรื่องของตัวการผู้สนับสนุนให้ร่วมรับผิดด้วย
โดนอีก2 ใน 3
แล้วก็ไปรับโทษตามพรบจราจร
นะฮะอย่างนี้ผมฟังมาเนี่ยครั้งนี้เราเอาจริงเอาจังเข้มงวดเรื่องของกฎหมาย1ละ2จะมีการตั้งด่านตรวจทุกๆถนนเลยไม่ใช่เฉพาะถนนใหญ่ละ
ใช่
ถนนเล็กน้อยถนนอะไรเอาหมด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราหวังว่าครั้งนี้มันจะลดลงแล้วมาตรการ2มาตรการนี้มันจะลดลงได้อย่างเห็นผล โอเคคือมุมหนึ่งมันเห็นผลผมคาดว่าน่าจะเห็นผลนะครับเท่าที่ฟังดู อีกมุมหนึ่งมันจะทำให้การจราจรมันติดขัดแล้วก็ไม่สะดวกสบายอะไรอย่างนี้ไหมครับมันจะมีเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ7 วันอันตรายเนี่ยเราแบ่งเป็น2โซน
ครับ
ส่วนที่1ก็คือช่วงไปกับช่วงกลับก็คือช่วงต้นกับช่วงท้ายของเทศกาล ช่วงนี้2 วันแรกกับ2 วันสุดท้ายคือการอำนวยการจราจรให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านโดยสะดวกสบายและรวดเร็วที่สุดและปลอดภัย
ครับ
แต่ท่อนกลาง นะครับ12 13 14เนี่ยเป็นช่วงเฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการเดินทางน้อยลงแล้ว ย้ายตำรวจที่ดูแลการเดินทางเอามาตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเรื่องของความเร็วในเรื่องของการฝ่าฝืน กฎจราจรในเรื่องของตรวจแอลกอฮอล์
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
12 13 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตสูงที่สุดช่วงพีคสุดจะอยู่ตรงนี้
คือมันเกิดจากการเดินท
เดินทางนิดหน่อย
างไป
เดินทางไปเดินทางกลับนิดหน่อยแต่พอช่วงเฉลิมฉลองเนี่ยเมาแล้วขับ
ช่วงนี้พีคแล้ว
พีคสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคุมช่วงพีคให้ได้ให้มันลดลงให้ได้
อ๋อครับครับ